ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับเราไปแอลกันครับ บอกอะ รถม้า
ถ่ายรูป
อืม
ถ่ายรูป นั่งถ่ายรูปคนละสิบบาท ถ่ายรูปกับม้า
ถ่ายรูปกับม้า <laughs> ผังแผนผัง นี่ เส้นทางไปไปตังใด มีอย่างพ่องโอ้มีเยอะแยะมากมายตั้งสิบสองจุดนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
อ่าแล้วเราอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่ามีจุดถ่ายรูปก็คือตรงบริเวณทางขึ้น นะครับทางขึ้น ครับด้านหลังของผมนะครับเป็นบันไดนาคที่จะขึ้นไปยังวิหารหลวง ด้านหลังผมนะครับเป็นวิหารหลวงซึ่งประดิษฐานของพระเจ้าล้านทองอยู่ด้านในนะครับซึ่งวิหารหลวงแห่งนี้นะครับก่อสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสิบเก้า นะครับ
ถ้าป่าลอยฟ้าที่เราจะได้ถวายกับองค์พระธาตุลำปางหลวง ถ้าท่านใดมีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญถวายผ้าป่าลอยฟ้าก็ขอเชิญนะครับ ที่เต็นท์ทางทิศใต้ของวิหารหลวงการทำบุญนั้น
เราขึ้นมาสักการะพระเจ้าล้านทองนะครับ บนวิหารหลวงแล้วนะครับ ด้านหลังขององค์พระเจ้าล้านทองนะครับ มีพระเจ้าทันใจอยู่ด้านหลังนะครับ เราต้องมาสักการะพระเจ้าทันใจนะครับ เพื่อที่จะว่าทุกอย่างจะได้ตันอกตันใจเรานะครับ อยู่ด้านหลังนี่เองครับ
อันนี้คุณเรียกว่าไม้วาเสี่ยงโชคนะเจ้า ลักษณะจะเป็นไม้ยาวๆ วิธีการวาคือคุณบอกว่าครั้งแรกวาเสียก่อนเอาขยับมันนิดหน่อยเนาะ แล้วเลื่อนยางให้ตรงกับที่วาอ๋อเธอเลื่อนให้หน่อย เลื่อนให้หน่อย เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเค ตรงเรียบร้อย แล้วอธิษฐาน อ่าแล้วอธิษฐานก่อน โอเค
เอามือออกก่อนอ่ะ
สาธุ แล้ววาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าพรที่เราขอสำเร็จ อ่ะเชือกตรงนี้มันจะยาวออกไป ดูสิเท่าเดิมหรือไม่ <laughs> สงสัยจะเท่าเดิมนะเจ้า ตอนนี้นะคะ
ไหนดูซิอ่ะ
เท่าเดิมไหม
จับดู มาถึงมาถึง
หรือว่ายาวออกไปไหม
ถ้าไม่ยาว กลับมาวางอีกครั้ง อ๋อ ถ้ายาวแสดงว่ามีโชค
ถ้ายาวแสดงว่ามีโชค ถ้าไม่ยาวแสดงว่า ไม่มีโชค <laughs> ตอนนี้คือยาวนิดหน่อย ถือว่ายาวไหมคะเนี่ยค่ะ นิดหน่อย นิดหน่อย โอเค
นี่นะครับ เป็นแท่นธรรมาสน์ไม้โบราณนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะครับ พระภิกษุนะครับจะขึ้นมาเทศน์ก็คือต้องขึ้นไปเทศน์บนธรรมะแห่งนี้นะครับ อันเนี้ยมีอายุกว่า สามร้อย กว่าปีแล้วนะครับ แม่น ครับบริเวณเสาเล็กนะครับของฐานพระธาตุที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ จะมีรูรอยกระสุนอยู่นะครับ ที่เชื่อว่า เป็นรอยกระสุนที่หนานติ๊บจ้างนะครับ ใช้ปืนยิงเจ้ามหายศนะครับของแม่ทัพของเมืองละปูนนะครับ แล้วก็มีรอยที่อยู่บริเวณของเสาตรงนี้อยู่นะครับ
หย่อนได้ไหม
ด้านหลังขององค์พระธาตุนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระนาคปรกนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะสมัยละโวนะครับ บนพระวิหารแห่งนี้ครับ ภายในนะครับจะสามารถรับชมภาพกลับหัวขององค์พระธาตุนะครับ ซึ่งจะสะท้อนแสงเข้าไปฉายเป็นรูปพระธาตุกลับหัวอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะปาขึ้นไปดูนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ซึ่งสามารถจะขึ้นไปดูได้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ ว่าพระธาตุกลับหัวตรงเนี้ยเป็นอย่างไรนะครับ นี่สะพานดูนี้นะครับ
การทำบุญนั้นนะครับก็แล้วแต่ศรัทธาบริจาคมาสำหรับผู้นั้น หาเงินนะครับเราก็จะได้ถวาย เป็นพุทธบูชาองค์พระธาตุลำปางหลวงท่านใด มีจิตศรัทธาก็จะออกไปเขียนชื่อเขียนนามสกุล เสร็จแล้วก็บริจาคในบางครั้งนะครับ ก็จะเป็นการทำบุญซื้อที่ดินถวายกระเป๋ารัตนาพันทองจากหนองหานหนึ่งร้อยบาทครอบครัวนาย
เนี่ย ในทางหลังก็มี
ในวิหารแห่งนี้ครับมีพระเจ้าแก้วมรกต พระพุทธรูปสมัยเชียงแสนปางสมาธิครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญองค์หนึ่งของจังหวัดลำปางเลยนะครับ
ได้ได้มันมีร่องเข้าไปนะ
ครับและนี่ก็เป็นตึงมดนะครับของการมาแอววัดพระธาตุลำปางหลวงในวันนี้นะครับคราวหน้าเราจะไปวัดไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ